สวัสดีค่ะวันนี้นะก็เป็นวันแม่นะคะเบนก็จะพาทุกคนนะคะ เดินทางนะคะไปไหว้พระขอพรนะคะ ซึ่งวัดแรกของเรานะคะ ก็คือวัดบางพลีใหญ่กลางนั่นเองค่ะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ วันนี้เราเดินทางกันด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ วันนี้เราก็พาครอบครัวนะคะ คุณย่าคุณย่าทวดนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ ไปไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ในวันแม่แห่งวันนี้ด้วยเนาะวันนี้นะคะก็มีผู้คนเข้ามากราบไหว้ขอพรเยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งที่มากราบไหว้เองแล้วก็ทั้งที่พาญาติผู้ใหญ่มาด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะคะเพชรใช้เวลาระยะเวลาเดินทางนะคะ ก็ประมาณ 40 นาทีได้นะคะ ทุกคนไม่ไกลเลยเนาะจากบ้านเพชรอยู่นะคะ อันนี้จะเป็น ที่วัดใหญ่ที่นี่นะคะ ก็คือเป็นวัดพระนอนนะคะ ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเราเลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ แวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรท่านที่นี่ด้วยนะคะ อันนี้เพชรก็จะมาทำ จุดธูปนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ให้คุณย่าด้วยนะคะ ได้กราบไหว้ขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เรามาขอพรกับท่านที่นี่นะคะ อันนี้ก็น้องพีทนะคะ มากราบไหว้ขอพรเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะดื้อไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังมีอารมณ์เชื่อฟังคุณแม่บ้างนิดนึงนะคะ หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินไปถ่ายรูปตามโมนั้นโมนี้เรื่อยๆนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็วันที่แพทไปนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ก็คือ ไม่แดดออกเลยนะคะ แล้วก็มีลมหน่อยๆนะคะ เหงื่อไม่ออกเลยเดินรอบวัดได้สบายมากเลยค่ะ น้องพีทก็สนุกสนานมากเลยนะคะ อันนี้พาน้องพีทเข้าไปกราบไหว้ข้างในนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือข้างในส่วนที่เป็นพระนอนนะคะ ที่ใหญ่และก็ยาวที่สุดในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็จะมีคนเข้ามากราบไหว้กันเยอะมากเลยนะคะ ภายในวัดที่นี่นะคะ อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน เมื่อเราก้าวเข้าไปในอุโบสถนะคะ ก็คือ จะอากาศเย็นมากๆเลยค่ะ แพทรู้สึกว่าเหมือนเราเปิดแอร์เลย เหมือนเย็นมากๆเลยค่ะ อันนี้น้องพี่กับคุณย่านะคะ ก็มา หยอดเหรียญนะคะ ตามวันเกิดเนาะ อันนี้นะคะ ดูดวงกันเนาะนิดๆหน่อยๆนะคะ ว่าเป็นดวงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นการที่สนุกสนานของเขามากเลยนะคะ หยอดตู้นั้นตู้นี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ วัดที่2ที่แพทมาในวันนี้นะคะ ก็คือวัดบางพลีใหญ่ในนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวัดหลวงพ่อโตนะคะ ที่แพทเดินทางมาที่นี่อีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ไม่ไกลกันเลยขับรถจากวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ มานิดเดียวก็ถึงวัดบางพลีใหญ่ในแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ แพทมาหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ที่นี่มาหลายรอบมากมาตั้งแต่รอบที่กำลังท้องน้องพอสอยู่นะคะ ลูกคนโตนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็โตได้8ขวบแล้วเนาะ แล้วแพทก็เลยพาน้องพอสนะคะ มากราบไหว้ท่านอีกเป็นวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ มีชื่อเดิมว่าวัดพระพราชัยชนะสงครามนะคะ สร้างขึ้นเพื่ออนุสรณ์สำลึกถึงชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมคลองสำโรงนะคะอำเภอบางพลีจังหวัด สมุทรปราการนั่นเองค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ อยู่ที่หลวงพ่อโตนะคะ พระพุทธรูปปรางปรามวิชัยนะคะ ศิลปะสุโขทัยนะคะ เบิกเนตรนะคะขัดสมาธินะคะ องค์สีทองอลามมากเลยค่ะทุกคน ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งเลยนะคะว่าห้องน้ำสวยมากๆเลยนะคะ หรือเขาเรียกว่าห้องน้ำไฮเทคนั่นเองค่ะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ประดับประดาด้วยนะคะ ก็คือมีน้ำตกนะคะ มีดอกไม้นานาพันธุ์แบบนี้นะคะ สีสดสวยสดใสมากเลยค่ะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปนะคะ ไว้ให้ทุกคนไปนั่งถ่ายรูปกันในห้องน้ำได้เลยค่ะ เปิดประตูเข้าไปเหมือนเราไม่ได้เข้าไปในห้องน้ำเลยนะคะ เพราะอากาศเย็นดีมากๆเลยค่ะ เป็นห้องน้ำไฮเทคที่ติดแอร์นะคะ แบ่งโซนนะคะ ชายหญิงนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนดูเลยค่ะอย่าลืมแวะเวียนผ่านไปผ่านมานะคะ ก็เข้าไปนะคะไปบูชาขอพรทั้งสองที่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะทริปเที่ยววันแม่นะคะ 12 สิงหาคม 2565 นี้นะคะ ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ